สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู Oulongxan มื้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดลาบป่าทุกคนเด้อ อันนี้เป็นลาบปลาเพี้ย น้องอูซื้อป่ามาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นยังบ่ได้เฮ็ดทุกคน มื้อนี้เอามา อันนี้น้องอูสิเฮ็ดลาบแบบลาบเหลวทุกคน มาฟักก่อนเนาะ ฟักให้มุนๆก่อน แล้วก็มาเตรียมเฮ็ดลาบ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินทุกคน แต่ว่าเอาเฮ็ดสุกเด้อทุกคนเด้อเฮ็ดกินสุก
ยืนเด้อ
เดี๋ยว
เด้อยืนเด้อ
เดี๋ยวกระดูกปลาตัวนี้น้องอู้สิเอามาแกงใส่อันหน่อไม้ส้มทุกคน
ยืนเด้อเออเย็นยืนแม่ยืนเด้อยืนเด้อตู้ปล่อยเลย
เฮ็ดลาบก่อน
ตู้ปล่อยเลย
สิไปซอกเก็บผัก เดี๋ยวสิฟักไว้สิไปซอกเก็บผักเตรียมเครื่องเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อันนี้ฟักไว้ก่อน
เออเออเออยืนเด้อยืนเด้อ
บางคนเอาหนังออกก็เอาออกเลยแต่ว่าอู้บ่ออก
เออยืนยืนเออ
มันลอกยากแล้วอู้ก็เลยบ่ออกปลา นั่นเขาก็เลยสิเฮ็ด
เออยืนเด้อ
ใส่หนังไปพร้อมเนาะ แต่ว่าเขากินสุกเด้อ
มา
เฮ็ดแล้วน้องอู้ก็สิเอาไปคั่ว
เออยืนเด้อ
เฮ็ดลาบแล้วไปแล้วน้องก็สิเอาไปคั่ว
เออยืนเด้อ เอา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 ยืนบนนั่ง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 เออยืนเออยืนยืนยืนดูเวลาหนาเอามาฮะดูเวลาหนา
เอาย่างไหมพ่อ
เออเออยืนตั้งไกลเลยยืนเออยืนเด้
นี่จะเอาไว้แกงอันนี้
ปล่อยมือเด้อเออปล่อยมือเด้อตู้ปล่อยมือเด้อเออเออเออปล่อยมือเด้อปล่อยมือเด้อ
ไว้แกง มื้ออื่นมันเป็น birthday ออโต้แล้วเด้อ
เออ
ครบปีหนึ่งละออโต้ก็ได้
เออเด้ออัพโตอัพโต
สิไปเก็บผักอยู่สวน สิไปเอานั่นมาอยู่ เฮ็ดลาบนี่ก็แล้วแต่ผู้มักไงเนาะบางคนก็แบบมักลาบซอยบางคนก็แบบลาบเหนียวลาบเหนียวแต่ที่จริงแล้วคันถ้าเฮาอู้กินได้แท้เนี่ยอู้นี่มักลาบเหนียว แซ่บลาบเหนียวนี่นะ เฮ็ดลาบแล้วกินฮอดปูเนาะกินฮอดปูสด เราเฮ็ดลาบแซ่บแซ่บก็
บ่ทันบ่ทัน
ธรรมดาลาบนี่ต้องเป็นลาบปลาตองเนาะ แต่บ่มีปลาตอง อยู่บ้านน้องอู้ปลาตองตัวใหญ่ๆคืออยู่อันเวียงจันทน์นะนะหายากยากกว่าปลาตองใหญ่จ้ะ มีแต่ปลาน้อยๆ ระวังได้พอมันย่างไปเลยได้ออกทางนะ ไปเรื่อยๆ ออโต้ที่ได้หนึ่งปีละ
อืมเอา
บ๊ายบาย
บายแม่
เออบ๊ายบายก่อนเด้อ บ๊ายบาย ตอนนี้น้องอู้มาเก็บผักอยู่สวนนะทุกคนเนาะ จะเอาไปกินกับลาบเอาเพชรไปกินกับลาบ เก็บเครื่องก่อน ยังค่อยสิไปเกี่ยมเฮ็ดลาบเก็บเครื่องไปกับอันนี้คือมันเลี้ยวมันประเดียวก่อน นี่ อันนี้ก็จะมะเขือไปกับ กินกับมะเขือแซ่บแซ่บเลยทุกคนลาบป่านี่ มักแกง ผักหลายเอาที่เอาว่าเนาะ มาทุกคน มาแกงบัดนี้ ใส่เผ็ดลงไปเนาะ ใส่เกลือเลยทุกคน ใส่เกลือลงไป เอาปลาแดกใส่ลงไป เออเอาอันเดียว เดี๋ยวน้องไม่ส้ม ใส่ปลาลงไป นี่ทุกคน สิเฮ็ดลาบได้บัดนี้ อันนี้เราก็สิใส่ หัวกระเทียมหัวหอม แล้วนี่เอาเผ็ดป่นเราป่นเมื่อกี้เนาะ ใส่หน่อยหนึงก่อนยามันเผ็ด ตำก่อน ตำให้มันแหลกๆก่อน ตำให้มันแหลกๆ เอาปลาลงทุกคน ปลาที่เราฟักกันเนาะ
อืม ลาบเหนียวเหรอ
อืม แล้วคิดว่าเซลาเนี่ย กินอยู่วะ ทุกคนเสียงฟุ้นๆนี้ไม่นั่นตำบักเผ็ดเด้อทุกคนเด้อ
ไปผ่าตัดกระเพาะก่อนค่อย
ผ่าตัดกระเพาะอะไรอย่างให้กินน้อยลง
อืมผ่าตัดกระเพาะเอาจ้อยให้กินน้อยลง
มันสิบ่ยะคืนว่ะ
ยะแล้วคนพยายามกินหลายคือเก่า แล้วกินแล้วรู้สึกอิ่มมันก็เศร้า
อืมนี่ เหนียวเหนียวเลย
มันกินแบบกินโอโต้นี่
ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง
ฮ้อนป่ะ พัดลมมันข้างในเนี่ยเต็ม
นี่ทุกคน ลาบปลาน้องอูเนาะเห็นไหม ลาบแล้วแม่ก็อยากกินอยู่แม่ ใส่ข้าวคั่วทุกคนเนาะ อืม เดี๋ยวสิตำไม่อยู่ข้าวคั่วนี่ตำพอเสื้ออันนี้ก่อน อืมน่าแซ่บขนาดทุกคน สิเอาตั้งแต่อันนี้ น้องอูใส่เผ็ดผง เอาหอมใส่ปะนี่ หอมขนาดได้นี่นะ นี่ แซ่บทุกคน เดี๋ยวซี กินข้าวกับวันนี้เอาไปคั่วก่อนเนาะ หอมหอม กินข้าววันนี้ ลาบปลาแกงหัวปลา ใส่น้องไม่ส้ม
หอมปีซอยถึกมันน่ะแกงหน่อไม้ส้ม มันคมกี่อ่ะ
ค่ะเออลูกค้ากินข้าว
มีข้าวต้มบ่
บ่มีน่ะ
เบิด
มาก็ได้มีบ่
มีเอาเด้อ
เอาตุ๊กใหญ่
เอาเราไปดูง่าย
สิบห้า
สิบห้าพัน
นอนโดนเหรอ
อืม หม้อนี่เฮ็ดส้มผักเนาะ
นอนนะเออ เข้ามา
นี่เอามือห้างเลย น้อยติ
มาทางซี่นะ
ทางซี่เหรอ
อืม
ไม่ได้เอาทางน้อยอ่ะ
อืม
มันมีทุกอย่าง
แต่ทางซี่ก็มีห่วงยาง
ลูกคือบอกทางน้อยเนาะ
อ้าว กินทางซี่แต่ดุนละ
ทางซี่ห้าเฮ็ดนี่ก่อน
โอ้เป็นกินแต่ดุนละแม่ ทางซี่ก็มีห่วงยางเหรอทางซี่ไป
ตัวน้อยก็จะสิก่อนหมู่นะ โลกขี้มันเท่าไหร่
บอ
มันเดี๋ยวคมป่ะ
คนล่างเตียงที่
คมนอกว่ะ
คมคือ
ป่าอยู่หัน
กินลงไปเลยละ ลาบปาก
เอาถึงข้างน้อยมากินกันเลย
อืม อืม บ่ได้กินลาบปลาที่โดนแล้วเนาะ แซ่บบ่แม่
แซ่บ
ฉันซ้อมหัวปลา แซ่บทุกคนแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาก็แซ่บ ลาบก็แซ่บ <laughs> บางคนมันกินมันกินลาบดิบไปเนาะ เอาคั่วคั่วกินจั่งสนิทใจทุกคน เบิ่งออโต้นอนไว้
อยากนอน
อยากนอนละไห้เนาะ
รู้จักขวบมาเลย บางทีอยากนอนแล้วก็หลับซื่อๆลุกไปตลาดอ่ะ
บ่นะปลานี่เราซื้อมาแต่มื้อนั้นพู้น
เออ
เราใส่ตู้เย็นไว้มีปลาบู่อีกหัวปลาบู่อีกนะ เราว่าหัวปลาบู่หั้นเราสิเอาไว้อั่น ไปเก็บผักตอนสวยแล้วมาแกงซะบ่ ผักกูสวนคือว่าหลายหลาย แต่เรือนน้องอู่มันมักกินแบบนี้ทุกคน กูบ่รู้สิเฮ็ดอันใดกินคันว่าบ่มักแล้วก็บ่อยากเฮ็ดกินซี้นะ
ก็แม่นั่นแหละอย่าบ่มัก
กินซี้นหลายก็พัดเอาบ่อยากซี้นะ กินซี้นน่ะ
เออทุกๆคนเข้าใจว่าคันบ่มักล่ะสิกินได้บ่สิ่งที่อัน
อืม
กินบ่ได้
ซุปผักหั้นล่ะแม่น ไทเรือนน้องอู่ไทเรือนแม่จำปีไทเรือนสกุลน่ะมักแฮงซุปผักหั้นน่ะ มันเป็นอาหารที่เรากินมาแต่น้อยเนาะ สมัยอีแม่ยังน้อยแม่ตู้ก็พาเฮ็ดกินเนาะ
ก็ให้ว่า
กินตลอดแม่นบ่
อืม
ไปไร่ไปนาก็เฮ็ดแต่ซุปผักแม่นบ่
อืมเป็นอาหารกินซะมันหลาย ตะกี้สัตว์ป่ามันสิอึดสิยากนั่นเด้อ
อืม
ปลาฟอกปลาฟ้าอันได้กินมื้อน่ะปลาตัวน้อยตัวเยอะแนวเด้อได้กินมื้อน่ะได้เลือกกินน่ะแต่ว่า
อืม
อันเลยได้มามักผักมันผักหั้นก็ปลูกอยู่ไร่อยู่สวนอยู่อันนั้นมันงาม
อืม
ปลาก็มาแกงใส่ผักซะ ซุปผักก็ปิ้งปลากับซะไอ้ซี้หั้นนะ
อืม
แล้วมันเป็นเมนูที่ว่าคัน เคียงข้างกันไปตลอด
อืม แล้วก็ เฮ็ดให้มักเนาะ
อืม
ฝนตกอีกแล้วทุกคนเอ้ย
คือว่าแล้วผู้บ่มักผักก็บ่มักหั้นแหล้ว
อืม ที่จริงพัดกินผักพัดดีกว่าเรารู้สึกว่าช่วงนึงเรากินซี้นนั่นน่ะเราตุ้ยอีแม่อีแม่ว่าเราจ่อยลงหน่อยหนึ่งบ่
อืม อัน
เมื่อเราเฮ็ด ไอ เอฟ อะ
กินซี้นหั้นน่ะ ถ่ายก็บ่ถ่ายทุกมื้ออีกเดะ
อื้อ
คันกินผักหั้นน่ะ เห็นบ่ ช่วงเดียวแม่อยู่เรือนปกติหั้นน่ะ สี่โมงมื้อเช้า สี่โมงมื้อเช้า สี่โมงมื้อเช้าแม่สิลุกเข้าห้องน้ำตลอด
อืม
คันแม่นพวกลูกมาแล้วกินนั่นกินนี่บ่ บ่ปกติคือแม่กินหั้นน่ะ แล้วแม่นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนอัน เวลาไปอั่นห้องน้ำโลด เป็นมื้อสายบ่เป็นมื้ออั่นแลงบ่จั่งซี้ก็
อืม
เพราะว่าเรากินซี้นกินอันนี้คันแม่นมากินผักกินปลาแล้วแม่นสิปกติแบบนั้นแหละ
ม่วนแล้วว่าทุกคนขายเครื่องก็พอได้ขายเมื่อกี้กินข้าวผู้ละคนมาซื้อเครื่องผู้ละคนมาซื้อเครื่อง ขายเครื่องปานกินข้าวปานเอิ้นลูกค้า
ก็พอ ก็ได้ขายคือเราขายคือ อั่น ร้านน้อยแต่กี้หั้นแหละ
อืม
ลูกก็แนะนำเพิ่นอั่น ว่าวฟ้าสีเขียวหั้นน่ะ สิบพัน ตัวน้อยฟ้าสีขาวหั้นละแม่นแปดพันขายโลด
อีแม่แบ่งหัวอาหารมีคนมาซื้อจักหน่อยก็สิหมดอีกแล้วเด้
ว่า
อืมมีแม่มันก็มาซื้อ
อืม
เขาว่าเดี๋ยวเขาซื้อยกเป่ามันก็แพงโพดเนาะ
แม่น แล้วอั่นเราก็ได้ออกยกเป่าหั้นก็กำไรน้อยเดียวหนึ่งค่าถุงยางเราเดะ
อืม
แล้วผู้ที่มาซื้อน่ะตั้งว่าสองแสนปลายเกือบสามแสนจั่งค่อยได้
ไม่มีเงินห้าสิบก็ได้เนาะ
อืม
ได้กำไรเท่าเดิมเป่าหนึ่งอีแม่
อืม เป่าหนึ่งหั้นเราขายหั้นสองแสนแปดสิบห้าบ่
ลูกค้ามาซื้อเครื่องอ่ะเดี๋ยวไปขายเครื่องก่อนเด้อทุกคนเด้อลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบายไปซื้อขายเครื่องก่อน